และนี่เป็นภาพขณะสืบนครบาลสะกดรอยตามจับนายอานนท์หรือเจมส์ทศกัณฐ์อายุ สามสิบสอง ปี ขณะกำลังซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ และขับตามไปยังที่พักที่คนร้ายใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำคลิปโป๊ก่อนตำรวจบุกจับขณะเตรียมตั้งกล้องถ่ายคลิป
ตำรวจครับเปิดเปิดเปิดประตูมามาออกมาเปิด ยอมยอมมัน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 ยอม เปิดเปิดเปิดครับ เปิดเปิด ยกมือยกมือขึ้นยกมือยกมือนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่งลงนั่งกับพื้นนั่งกับพื้นเราออกไปออกลงออกไปครับไปไปอยู่ในห้องนู้นนั่งลง นั่งลงเอาหมาไปก่อนครับออกไปออกไป
หลังถูกจับกุมนายเจปฏิเสธว่าไม่ได้บังคับลูกถ่ายทำหนังผู้ใหญ่ลงโอนลี่แฟนพร้อมกล่าวโทษว่าลูกตัวเองโกหกเพราะอยากได้โทรศัพท์ไอโฟนแต่ตนไม่ซื้อให้ แต่ตำรวจพบหลักฐานแชทในโทรศัพท์ว่าผู้ต้องหาร่วมมือกับแฟนใหม่หว่านล้อมลูกสาวร่วมถ่ายคลิปทั้งวางยานอนหลับและพาไปฉีดยาคุมกำเนิดรวมถึงพบข้อความแบล็กเมล์หลอกเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปีถ่ายเรือนร่างแล้วขู่เงิน ห้าพัน บาทตำรวจพาตัวเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ผู้ต้องหายังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ทำจากการตรวจสอบประวัติพบก่อคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน รวม เจ็ด คดีในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด เช่นคดีร่วมกันฉ้อโกง ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น ความผิดตามพรบเช็ค และคดีล่าสุดข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่ถึง สิบห้า ปี และเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดานก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงดำเนินคดี
ไม่รู้เหมือนกันคนนี้
สิบห้า
สิบห้า แล้วเด็กสิบห้าเนี่ยเนี่ยไปให้เขาถ่ายคลิปไปเอาตังค์เขาอะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับ สี่ หมายจับดังนี้ หนึ่ง หมายจับศาลธัญบุรี จ หกสี่หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่ถึง สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดาน สอง หมายจับศาลแขวงปทุมวันที่ จ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสองห้าหกหก ลงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ข้อหาฉ้อโกง สาม หมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ จ สามหกห้าสองห้าหกหก ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น สี่ หมายจับศาลแขวงสมุทรปราการที่ จ เจ็ดห้าทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหาความผิดตามพรบเช็ค
สำหรับความผิดอาญาในทางกฎหมายถูกกำหนดไว้ในประมวลวิธีพิจารณาความอาญามีดังนี้ มาตรา หกสิบหก เหตุที่จะออกหมายจับได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สาม ปี สอง เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น ถ้าบุคคลนั้นไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หรือไม่มาตามหมายเรียก หรือตามนัดโดยไม่มีข้อแก้ตัวอันควรให้สันนิษฐานว่าบุคคลนั้นจะหลบหนี
มาตรา สี่สิบสาม คดีลักทรัพย์ วิ่งราว ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ กรรโชก ฉ้อโกง ยักยอก หรือรับของโจร ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิที่จะเรียกร้องทรัพย์สินหรือราคาที่เขาสูญเสียไป เนื่องจากการกระทำผิด เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีอาญา ก็ให้เรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายได้ มาตรา ห้าสิบเจ็ดทับยี่สิบ ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในมาตรา เจ็ดสิบแปด มาตรา เจ็ดสิบเก้า มาตรา แปดสิบ มาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายนี้ จะจับขังจำคุกหรือค้นในที่รโหฐาน หาตัวคนหรือสิ่งของต้องมีคำสั่งหรือหมายของศาลสำหรับการนั้น บุคคลซึ่งต้องขังหรือจำคุกตามหมายศาลจะปล่อยไปได้ก็เมื่อมีหมายศาล
วิเคราะห์คดีได้ดังนี้ หนึ่ง การข่มขืนกระทำชำเราเด็ก พ่อได้ชักชวนเธอให้ทำหนังที่เรียกว่า โอนลี่แฟน โดยพาเธอไปฉีดยาคุมที่คลินิก และพาตัวเธอเข้าบ้านพัก ได้ขังเธอไว้ในบ้านพัก จากนั้นลงมือข่มขืนเธอ เจ็ดวันเจ็ดคืน ซ้ำยังออกไปหาคนเพื่อให้มาข่มขืนเธอเพื่อถ่ายหนังลามกอนาจาร สอง การฉ้อโกงฉกโทรศัพท์แบบแยบยลด้วยแผนประทุกรรม การลวงให้ส่งของผ่านบริการรับจ้างแฟลช โดยใช้จังหวะช่องโหว่ลักโทรศัพท์เหยื่อเป็นจำนวนมาก โดยก่อเหตุลักษณะเดียวกันต่อเนื่องหลายคดีในพื้นที่ สาม การฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น เป็นการอาศัยความเบาปัญญาของผู้ถูกลวงซึ่งเป็นเด็ก สี่ ความผิดตามพรบครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กโดยมีการลวงและข่มขืนให้มีเพศสัมพันธ์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนหรือผู้อื่น